สรุปภารกิจเด่นจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำเดือนตุลาคม 2566 ด้านการแก้ไขปัญหาโครงสร้างพื้นฐาน ที่ศาลาประชาคมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน รับหนังสือจากชมรมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดแม่ฮ่องสอน ขอให้มีมติคณะรัฐมนตรีผ่อนผันการเข้าดำเนินการแก้ไขปัญหา ในการจัดทำโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภค เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต การให้บริการสาธารณะขั้นพื้นฐานในเขตป่า ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดกิจกรรมรณรงค์สร้างจิตสำนึก และการสร้างเครือข่ายเกี่ยวกับการใช้ทางม้าลาย ยานพาหนะทุกคันหยุดตรงทางม้าลาย คนเดินเท้าใช้ทางม้าลายและทางข้ามทุกครั้ง เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนความปลอดภัยทางถนน รณรงค์สร้างจิตสำนึกเกี่ยวกับการใช้ทางม้าลาย ทางม้าลายปลอดภัย วินัยดี เพื่อสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยให้กับจังหวัดแม่ฮ่องสอน ด้านการยกระดับการบริหารจัดการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้เติบโตอย่างยั่งยืน ที่ศาลาประชาคมจังหวัดแม่ฮ่องสอน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานการประชุมหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม พร้อมทั้งคณะจากวิทยาลัยพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีชุมชนแห่งเอเชีย มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ โดยนำเสนอการใช้กัญชง เป็นพืชเรือธง แก้ปัญหาเชิงบูรณาการ สู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ด้านการยกระดับคุณภาพชีวิตลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมกิจกรรม หิ้วปิ่นโต ถือตะกร้า แต่งผ้าไทยไปทำบุญที่วัดนาประจาดเนื่องในวันธรรมสวนะ เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าวัดทำบุญ น้อมนำหลักธรรมทางพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้ในชีวิต และฟื้นฟูประเพณีเข้าวัดปฏิบัติธรรมในวันธรรมสวนะ พร้อมเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุในหมู่บ้าน สอบถามความเป็นอยู่เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้าน ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดมอบบ้านตามโครงการก่อสร้าง ปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ และผู้สูงอายุ ของเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปีงบประมาณ 2566 แก่นายสุนันท์จายขาว ชาวบ้านห้วยแก้ว ตำบลแม่ฮี นางสาวทิพวรรณติ๊บมู ชาวบ้านทุ่งยาวเหนือ ตำบลทุ่งยาว และนางเต๋อเลอโพ ชาวบ้านนาจะลองใหม่ ตำบลแม่นาเติง อำเภอปาย พร้อมทั้งมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค ด้านการพัฒนาอาชีพและรายได้ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลงพื้นที่ติดตามการพัฒนาอาชีพปลูกไม้ผลในพื้นที่ และติดตามการดำเนินงานการเลี้ยงไก่ดำเพื่อสร้างอาชีพ สร้างรายได้ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติที่บ้านนาประจาด ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีเป้าหมายที่จะพัฒนาพื้นที่ทางการเกษตร ให้เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยว เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับชุมชนต่อไป ด้านการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวให้มีคุณภาพและยั่งยืน ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เร่งดำเนินการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณดอยปุยหลวง บ้านแม่ฮี ตำบลห้วยปูลิง ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ดึงดูดนักท่องเที่ยวในพื้นที่และต่างจังหวัด สร้างรายได้แก่ชุมชน โดยร่วมหารือแนวทางการพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนตรวจสอบจุดเสี่ยงจุดอันตราย บนถนนทางขึ้นบ้านรักไทย ตำบลหมอกจำแป เพื่อดูแลความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยว เตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่น โดยร่วมกับประชาชนจิตอาสา ร่วมกันทำความสะอาด กำจัดวัชพืช เก็บขยะ กวาดใบไม้ ตัดแต่งกิ่งไม้ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเปิดงานประเพณีปอยเหลิน 11 ประจำปี 2566 โดยมีพิธีเปิดที่บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน และกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วย กาดพีด กาดแสงเทียน หรือตลาดย้อนยุค การประกวดศิลปะและวัฒนธรรมไทยใหญ่ การประกวดจองพาราหน้าบ้าน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมขบวนแห่จองพารา และกิจกรรมตักบาตรเทโวโรหณะ ด้านการพัฒนาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงภายในและความมั่นคงตามแนวชายแดน จังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดกิจกรรมถวายพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม วันนวมินทรมหาราช โดยมีพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศล และทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์และสามเณรจำนวน 89 รูป ซึ่งมีพุทธศาสนิกชน และพี่น้องชาติพันธุ์ร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก จากนั้นที่หอประชุมเสรีพิทักษ์สหกรณ์ออมทรัพย์ครูแม่ฮ่องสอนจำกัด ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลา เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมทั้งกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย และที่โรงเรียนบ้านห้วยผา ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ร่วมใจทำกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาด และปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณโรงเรียนบ้านห้วยผา และอุทยานแห่งชาติถ้ำปลาน้ำตกผาเสื่อ เหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน รับบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันนวมินทรมหาราช พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน โดยมีข้าราชการ ประชาชน เดินทางมาบริจาคโลหิตและอวัยวะเป็นจำนวนมาก เพื่อสำรองโลหิตและอวัยวะไว้ช่วยเหลือผู้ป่วยในยามฉุกเฉิน จังหวัดแม่ฮ่องสอนประกอบพิธีวางพวงมาลา น้อมรำลึก เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 23 ตุลาคม 2566 เนื่องในวันปิยมหาราช เพื่อแสดงความจงรักภักดี น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์และปวงชนชาวไทย ที่อุทยานแห่งชาติถ้ำปลาน้ำตกผาเสื่อ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยร่วมกันทำความสะอาด กำจัดวัชพืช เก็บขยะ กวาดใบไม้ ตัดแต่งกิ่งไม้ และทำความสะอาดบริเวณโดยรอบถนนทางขึ้นหมู่บ้านรักไทย ตั้งแต่บ้านกุงไม้สัก ตำบลปางหมู ไปจนถึงบ้านรักไทย ตำบลหมอกจำแป